สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่รายการดูดวงโดยนิกกับพิมนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาดู ดวงนะครับโดยดูดวงรายสัปดาห์ของเรานะครับก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่1กันยายนนะครับถึงวันที่8กันยายน2567นะครับผม ครับผมเรามาเริ่มกันเลยนะครับ สำหรับ ดวงนะครับของคนที่เกิดวันอาทิตย์นะครับในช่วงเวลาของวันที่1กันยายนนะครับถึงวันที่8กันยายนนะครับสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะครับผม ก็ต้องบอกว่าในช่วงเวลาของคนที่เกิดวันอาทิตย์เนี่ย ในช่วงเวลานี้นะครับเขาค่อนข้างที่จะคิด และคิดอย่างไรก็ คิดสับสนวนเวียนนะครับ ในเรื่องของเกี่ยวกับเรื่องของความลำบากนะครับเกี่ยวกับ บริวาร หรือว่าลูกนะครับที่เป็นผู้หญิงนะครับผม อาจจะนะครับลูกที่เป็นผู้หญิงเนี่ยอาจจะมาสร้างความยุ่งยากลำบากใจนะครับ ให้กับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะครับดังนั้นนะครับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะครับทางเรานิกกับพิมนะครับก็เลยอาจจะแนะนำนะครับว่า ให้รู้จักในการที่จะ คิดทบทวนให้ดีๆหรือว่าอาจจะปล่อยวางถ้าเกิดว่าลูกของท่านที่เป็นผู้หญิงแล้วเนี่ย ค่อนข้างที่จะมีปัญหาก็ลองพูดคุยกับเขาดูหรือว่า ผู้ที่มีปัญหาเป็นบริวารที่เป็นผู้หญิงนะครับก็ ลองพูดคุยทำความเข้าใจเกี่ยวกับปัญหาตรงนั้นแล้วก็พยายามให้ใช้สติปัญญาในการคลี่คลายปัญหาตรงนั้นนะครับทางเรานี่ก็พิมพ์ขอเอาใจช่วยครับผม ต่อกันเลยนะครับสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์นะครับ สำหรับในช่วงเวลาของวันที่1กันยายนนะครับถึงวันที่8กันยายน2567นะครับสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์นะครับผม <coughs> เขากำลัง ต้องบอกว่าเขากำลังพบเจอนะครับ กับ อุปสรรคในหน้าที่การงานของเขานะครับซึ่งอุปสรรคตรงนี้ ต้องบอกว่าเขาต้องใช้ เล่ห์เหลี่ยมแผ่วๆนะครับเพื่อที่จะ ชนะในอุปสรรคตรงนั้นเพื่อให้ได้รับผลงาน ในหน้าที่การงานตรงนั้นนะครับสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์นะครับ ทางเรานิกพิมพ์นะครับขอเอาใจช่วยสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์นะครับให้ชนะอุปสรรคตรงนั้นไปให้ได้โดยตลอดรอดฝั่งนะครับผม อ่ะโอเคสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ก็มีเรื่องของอุปสรรคในหน้าที่การงาน น่าจะเพียงอย่างเดียวนะครับ ต่อมานะครับสำหรับคนที่เกิดวันอังคารนะครับในช่วงเวลาของวันที่1กันยายนนะครับ ถึงวันที่8กันยายน2517นะครับสำหรับคนที่เกิดวันอังคารเนี่ย ก็ต้องบอกว่า จะ มีผู้ช่วย นะครับ เพื่อที่จะแบบว่าให้การงานของเขาเนี่ยประสบความสำเร็จในช่วงเวลาของอาทิตย์นี้นะครับซึ่งผู้ช่วยตรงนั้นเนี่ย อาจจะไม่ได้ช่วยเหลือ คนที่เกิดวันอังคารได้อย่างมากมายนักนะครับแต่ยังไงซะ คนที่เกิดวันอังคารก็ได้รับความช่วยเหลือนะครับจากผู้ช่วยตรงนั้น และก็ ผู้ช่วยตรงนั้นเนี่ยก็คือว่าเขาเชื่อในตัวคุณ นะครับดังนั้นคนที่เกิดวันอังคารเนี่ยหากมีผู้ช่วยที่ สามารถเชื่อใจได้นะครับก็อยากให้ลองเปิดใจนะครับแล้วก็ลอง ให้เขาได้รับรู้ถึงปัญหาของคุณในช่วงเวลาของอาทิตย์นี้นะครับเพื่อให้ปัญหาตรงนั้นเนี่ยได้คลี่คลายออกไปได้นะครับ ครับผมก็น่าจะจบไปแล้วนะครับสำหรับคนที่เกิดวันอังคารนะครับในช่วงเวลาของวันที่1นะครับถึงวันที่8กันยายน2517นี้ ต่อไปครับผมสำหรับคนที่เกิดวันพุธนะครับ ในช่วงเวลาของสัปดาห์นี้นะครับก็ต้องบอกว่า คนที่เกิดวันพุธเนี่ย จะต้องพบเจอกับอุปสรรคนะครับผม ซึ่งอุปสรรคตรงเนี้ย มาจากตัวของคนที่เกิดวันพุธเองนะครับคนที่เกิดวันพุธอาจจะมีการเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายหรืออาจจะมีเรื่องที่ กระทบกระเทือนใจนะครับ ซึ่ง อาจจะเกี่ยวกับในเรื่องของอยู่ๆนะครับก็ได้รับผล ในเรื่องของความไม่สบายใจตรงนั้นหรือว่าในเรื่องของความเจ็บป่วยตรงนั้นนะครับเป็น อาจจะเป็นอุบัติเหตุอะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่ง อาจจะทำให้ ถ้าเรานิกพิมพ์นะครับ ขอแนะนำนะครับสำหรับคนที่เกิดวันพุธในช่วงเวลาของสัปดาห์นี้ให้ท่านลองนะครับ เปลี่ยนสถานที่นะครับอาจจะ เคยนั่งอยู่ตรงนี้ก็อาจจะลองเปลี่ยนดูหรือว่าอาจจะขึ้นรถ ช่วงเวลานี้เป็นประจำก็อาจจะลองเปลี่ยนเวลาดูนะครับสำหรับคนที่เกิดวันพุธในช่วงเวลาของสัปดาห์นี้ครับผม ต่อไปนะครับ สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีนะครับในช่วงเวลาของวันที่1กันยายนนะครับถึงวันที่8กันยายน2567นะครับผม ช่วงเวลาของคนที่เกิดวันพฤหัสบดีนะครับในช่วงเวลานี้ก็ต้องบอกว่า ในเรื่องของการงานของเขานะครับอาจจะมี คน มาคอยให้ความช่วยเหลือนะครับซึ่งคนที่คอยให้ความช่วยเหลือ สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีในช่วงเวลาของสัปดาห์นี้ก็ไม่ไกลไม่ไกลนะครับก็ อาจจะอยู่ใกล้ๆตัว ของคนที่เกิดวันพฤหัสบดีนะครับในช่วงเวลานี้แต่นะครับ เขานะครับก็อาจจะ ช่วยแล้วก็อาจจะมีประสงค์ร้ายสักนิดนิดอะไรอย่างนี้นะครับผม ก็ยังไงซะคนที่เกิดวันพฤหัสบดีก็ขอให้ รับเอาน้ำใจตรงนั้นของเขาเอาไว้จะดีกว่านะครับเพราะว่า ถ้าเกิดว่ารับไปแล้วเนี่ย เราก็อาจจะสามารถที่จะคลี่คลายปัญหาในบางอย่างได้ นะครับสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีในช่วงเวลาของสัปดาห์นี้ครับผม ต่อไปครับผม สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์นะครับในช่วงเวลาของวันที่1กันยายนนะครับ2517ถึงวันที่8กันยายน2517ในช่วงเวลาของสัปดาห์นี้ของคนที่เกิดวันศุกร์นะครับ ก็ต้องบอกว่า คนที่เกิดวันศุกร์เนี่ย อาจจะนะครับผม ได้ เงินมาแบบว่าไม่คาดคิดมาก่อนนะครับ ซึ่ง หรือว่าคนที่เกิดวันศุกร์อาจจะถูกหวยขึ้นมาก็ได้นะครับในช่วงเวลาของสัปดาห์นี้ นะครับก็ หรือว่าอาจจะได้ในบางสิ่งบางอย่าง มานะครับโดยที่ไม่คาดคิดมาก่อน ดังนั้นนะครับคนที่เกิดวันศุกร์เนี่ยเราก็ขอให้ รวมถึงนะครับ โชคลาภเนี่ยอาจจะได้มาจากนะครับบุคคลใกล้ชิดมากๆนะครับอาจจะเป็นคู่ครองของท่านนะครับหรือว่าอาจจะเป็นเพื่อนสนิทของท่านก็ได้ นะครับ ในที่ทำงานหรือว่าคนที่เกี่ยวข้องกับงานที่ท่านทำอยู่นะครับ อาจจะแบบว่ามีโชคมีลาภมาให้ท่านหรือว่าอาจจะได้งานในส่วนของตรงนั้นมานะครับท่านก็สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์เนี่ย สำหรับคนใกล้ชิดก็อยากจะให้คนที่เกิดวันศุกร์ ช่วย ดูนะครับกับสำหรับคนความใกล้ชิดของแต่ละท่านนะครับผม ต่อไปครับผม สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์นะครับในช่วงเวลาของวันที่1นะครับถึงวันที่8กันยายน2567นะครับ สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์เนี่ยก็ต้องบอกว่าช่วงนี้เขาค่อนข้างทุกอกทุกใจนะครับ ซึ่ง อาจจะมาจากว่า บรรดา คนสนิทที่เป็นผู้ชายนะครับอาจจะเป็น พ่อหรือว่าพี่ชายนะครับที่อาจจะมีอายุมากกว่านะครับผมคนสนิทที่เป็นผู้ชายที่มีอายุมากกว่าเนี่ยเขาจะมาสร้างความ เดือดเนื้อร้อนใจซึ่ง อาจจะมาขอยืมเงินนะครับกับคนที่เกิดวันเสาร์ในช่วงเวลานี้และท่านก็อาจจะไม่สะดวก หรือว่าอาจจะมีความ ติดขัดอยู่แล้วนะครับถ้าอย่างไรเสีย ถ้าเกิดว่าเขามาขอยืมเงินแล้วเนี่ยสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์ในช่วงเวลาของสัปดาห์นี้นิกกับพิมพ์นะครับก็อยากจะให้ท่านเนี่ย ทำสัญญาหรือว่าทำอะไรที่เป็นลายลักษณ์อักษรเอาไว้นะครับเพื่อที่แบบว่าเวลาเขา อาจจะมีข้อบิดพลิ้วในภายหลังหรืออะไรอย่างนี้ก็ เราก็จะสามารถใช้ลายลักษณ์อักษรตรงนี้มาเป็นข้อยืนยันได้นะครับ ก็ถ้าเกิดว่ามีคนมาขอความช่วยเหลือจากท่านก็เรานิกกับพิมพ์นะครับก็อยากจะให้คนที่เกิดวันเสาร์เนี่ย มีหลักฐานหรือว่ามีอะไรที่เป็นข้อชัดเจนทางกฎหมายเพื่อที่ท่านจะได้ไม่เสียผลประโยชน์ในภายหลังนะครับ โอเคครับผม จบไปแล้วนะครับสำหรับ คนที่เกิดทั้ง7วันนะครับในช่วงเวลาของวันที่1กันยายนนะครับถึงวันที่8กันยายน2517นะครับ ต่อไปครับผม เราจะมาดู มาพูดคุยนะครับ เกี่ยวกับ บุคคล สำคัญเป็นดาราหญิงนะครับท่านหนึ่งของประเทศไทยซึ่ง ค่อนข้างที่จะเป็นคนที่ เป็นระดับในนางเอกเลยทีเดียวนะครับนั่นก็คือ คุณเบลล่ารานีนะครับแต่ว่าคราวนี้เราจะไม่ได้พูดคุยในเรื่องของ จะไม่เป็นการวิจารณ์นะครับแต่จะเป็นการ ดู นะครับพยากรณ์ ของคุณเบลล่านะครับผม ซึ่งผมจะขอพูดในเรื่องของเป็นดาราสาวท่านหนึ่งนะครับผม โอเคครับผม ในช่วงเวลาของปีนี้นะครับคุณเบลล่าเนี่ยก็จะได้รับ แรง ช่วยเหลือนะครับ แล้วก็จากบรรดาของเพื่อนฝูงซึ่งเป็น ต้องบอกว่าซึ่งเป็นลาภก้อนใหญ่ หรือว่าคุณเบลล่าอาจจะมีโอกาสนะครับ ดาราสาวท่านนี้อาจจะมีโอกาสเปิดธุรกิจบางอย่างในช่วงเวลาของปีนี้ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ดีนะครับสำหรับการเปิดธุรกิจหรือว่า ได้รับลาภก้อนใหญ่ นะครับ แต่ นะครับ ในลาภก้อนนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่า มีอุปสรรคแน่นอนครับ ในการที่จะ กว่าจะได้รับ ลาภก้อนใหญ่หรือว่าความประสบผลความสำเร็จในช่วงเวลานี้นะครับในช่วงเวลาของปีนี้เนี่ย ก็ค่อนข้างที่จะ มีอุปสรรคนิดหน่อยนะครับซึ่งอุปสรรคตรงเนี้ยก็มาจากในเรื่องของ ญาติไม่ใช่ครับในเรื่องของคนใกล้ชิด แต่ว่าอุปสรรคตรงนี้เนี่ยก็ไม่ได้ร้ายแรงถึงขั้นที่จะทำให้แบบว่าธุรกิจตรงนั้นเนี่ยหรือว่าลาภก้อนนั้นเนี่ย จะ ไม่สามารถดำเนินต่อไปได้แต่ก็จะอาจจะมีการสะดุดเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับในช่วงเวลาของปีนี้นะครับ ซึ่งนะครับ ในช่วงเวลาของปีนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่า เป็นช่วงเวลาของ ในด้านของ ถ้าเกิดว่า คนจะร่วมธุรกิจ กับดาราสาวท่านนี้เนี่ยก็นิกพิมพ์ก็อยากจะขอแนะนำนะครับให้ ระวังในเรื่องของ ข้อกฎหมายต่างๆนะครับหรือว่าสัญญาต่างๆอาจจะเป็นการร่วมหุ้นหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ เรานิกพิมพ์ก็อยากจะให้ระมัดระวังในส่วนของตรงนั้นนะครับว่า อยากให้มีการเขียนเป็นลายลักษณ์อักษรหรือว่า เขียนเป็นข้อของทางกฎหมายเอาไว้เพื่อให้ ในกรณีที่เกิดมีเรื่องมีราวเกิดขึ้นมาแล้ว เขาก็จะได้ดาราสาวก็จะได้ใช้หลักฐานตรงนี้ในการที่จะแบบว่าโปรเทคตัวเอง ครับผมโอเคครับผมเราก็ได้ดู ทั้งดาราสาวแล้วก็ทั้งดูดวงทั้ง7วันแล้วยังไงซะ ถ้าเกิดว่าเป็นไปได้นะครับทางนิกพิมพ์ก็จะมีการไลฟ์สดนะครับทุกวันอาทิตย์นะครับเวลาบ่าย 2:15 น.เป็นประจำนะครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับ ถ้าเกิดว่ามีข้อสงสัยหรือมีอะไรยังไงก็สามารถที่จะเข้ามาร่วมพูดคุยกันได้ครับสำหรับอาทิตย์นี้นิกพิมพ์ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ